สวัสดีครับ พบกับผมติ๊กจากช่องกฎหมายน่ารู้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องการออกโฉนดที่ดินในเขตส.ป.ก.นะครับว่าสามารถดำเนินการได้หรือไม่ กรณีไหนทำได้ กรณีไหนทำไม่ได้นะครับ โปรดติดตามรับชมที่คลิปได้เลยครับ โดยหลักแล้วนั้นนะครับ ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับ ถือเป็นที่ดินที่มีการสงวนหวงห้าม และต้องห้ามไม่ให้มีการออกโฉนดที่ดินนะครับ เป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่ 43 พ.ศ. 2537 ข้อ 14 นะครับ เมื่อมีหลักแล้วนะครับ ก็ต้องมีข้อยกเว้นที่สามารถดำเนินการออกโฉนดที่ดินได้นะครับ เป็นไปตามความเห็นของกฤษฎีกานะครับ เรื่องเสร็จที่ 207/2537 นะครับ เมื่อมีการประกาศเขตปฏิรูปที่ดิน พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับ จะออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดิน เช่นโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์แก่ราษฎรไม่ได้นะครับ นี่คือหลัก เว้นแต่นะครับ ข้อยกเว้นก็คือราษฎรรายดังกล่าวเนี่ยได้แจ้งการครอบครองตามมาตรา 5 แห่งพรบให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2497 หรือนะครับแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินตามมาตรา 27 ตรีนะครับ ก่อนมีการกำหนดเขตปฏิรูปที่ดิน อธิบายนะครับ จึงขอแยกเป็น 2 ประเด็นที่สามารถดำเนินการออกโฉนดที่ดินได้นะครับ กรณีที่1นะครับราษฎรดังกล่าวนะครับ ได้แจ้งการครอบครองตามมาตรา 5 นะครับ กล่าวคือนะครับเมื่อมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน 2497 ก็คือประกาศเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2497 เนี่ยภายใน 180 วันนะครับ นับแต่วันที่ 1 ธันวา 2497 เนี่ย 180 วันเนี่ยราษฎรนะครับก็คือรุ่นปู่รุ่นย่าเราเนี่ยนะครับ ก็คือที่ได้ครอบครองและทำประโยชน์อยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ ก็คือก่อนวันที่ 1 ธันวา 2497 เนี่ยนะครับ ได้มาแจ้งการครอบครองภายใน 180 วันนี้นะครับ ว่าตนเนี่ยทำประโยชน์ในที่ดินแปลงดังกล่าว หลังจากนั้นนะครับก็จะได้รับการรับรองจากรัฐนะครับ ว่าครอบครองที่ดินแปลงดังกล่าว และก็จะได้รับใบสค1นะครับหรือแบบแจ้งการครอบครองที่ดินนั่นเองนะครับ เมื่อได้ใบสค1แล้วนะครับ ก็สามารถนำใบดังกล่าวนะครับ ไปขอออกโฉนดที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือเขตส.ป.ก.ได้นั่นเองนะครับ นี่คือกรณีที่ 1 กรณีที่2นะครับการแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินตามมาตรา 27 ตรีประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ ก่อนประกาศเขตปฏิรูปที่ดินนะครับ อธิบายนะครับ มาตรา 27 ตรีนะครับ เป็นกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ประกาศกำหนดท้องที่เริ่มต้นเดินสำรวจนะครับ โดยผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน ก่อนวันประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับนะครับ ก็คือก่อนวันที่ 1 ธันวาคม 2497 เนี่ยนะครับ และไม่ได้มีการแจ้งการครอบครองตามมาตรา 5 ที่กล่าวไว้ในข้อ 1 ข้างต้นนะครับ ถ้าประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินนะครับ ให้แจ้งการครอบครองที่ดินต่อพนักงานเจ้าที่ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ไว้ภายในเวลาที่ผู้ว่าประกาศกำหนดนั่นเองนะครับ และก็จะได้รับใบแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดิน ที่สามารถนำมาออกโฉนดที่ดินได้นะครับ โดยประกาศตามมาตรา 27 ตรีตัวนี้ครับ ก็คือต้องเป็นประกาศที่มีมาก่อนที่จะมีการประกาศเขตปฏิรูปที่ดินนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าไม่เข้าทั้ง2กรณีนี้นะครับก็ไม่สามารถดำเนินการออกโฉนดที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินหรือเขตส.ป.ก.ได้นั่นเองนะครับ ส่วนที่มีผู้รับชมถามกันเข้ามามากนะครับว่าส.ป.ก.เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดได้ไหมถ้าไม่ใช่2กรณีนั้นนะครับต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าที่ดินส.ป.ก.นะครับเขายังหลวงนะครับก็ยังให้คงถือเป็นกรรมสิทธิ์ของส.ป.ก.ตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อไม่ได้มีการยกกรรมสิทธิ์ในที่ดินให้แก่ราษฎรหรือเอกชนรายใดรายหนึ่ง เพียงแต่ให้สิทธิ์ทำประโยชน์ในที่ดินเท่านั้นนะครับถ้ายังไม่มีการแก้กฎหมายระดับพระราชบัญญัตินะครับ ที่ดินส.ป.ก.นอกจาก2กรณีดังกล่าวข้างต้นนะครับก็จะไม่สามารถดำเนินการออกโฉนดที่ดินในเขตส.ป.ก.ได้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในเรื่องของการออกโฉนดที่ดินในเขตส.ป.ก.นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆและเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมต่อไปใครมีปัญหาข้อกฎหมายเรื่องไหนนะครับหรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับการออกโฉนดที่ดินในเขตส.ป.ก.ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ